คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ FC มิตรรักของเอทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้นะคะเอจริยาพารวยนะคะ ก็จะพามารับชม หวยลาวพัฒนานะคะ ของงวดวันที่ 21 นะคะ เดือน 1 2569 นะคะ งวดที่แล้วไม่มานะคะ งวดที่แล้วไม่มาไอยากลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะกราบขอโทษขออภัย FC ด้วยนะเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะโปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทุกชนิดนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดยาด้วยนะ จะได้มีแรงสู้ต่อไปนะคะ ทุกคนเกือบตุยแล้วเนาะ เกือบหาช่องไม่เจอใช่ไหม เป็นช่องใหม่แต่ว่าใช้ชื่อเก่านะคะ ทุกคนเป็นช่องใหม่ใช้ชื่อเก่าเนาะ มารับชมนะคะ ทุกคนหวยลาวพัฒนานะของงวดวันที่ 21 นะคะ ทุกคนนะแอดยาเดนรูดอยู่ที่ 7 กับ 9 นะคะ ฟันอยู่ที่ 9 นะ ฟันอยู่ที่ 9 ขอให้มานะคะขอให้มานะ แอดยาเด่นรูดที่ 7 กับ 9 เอาตัวเจาะคู่แรกนะคะ 71 72 73 และ 79 เด่น 9 ก็มี 91 92 93 94 นะคะ ที่เหลือไปรูดเอาเองนะคะ ทุกคนชอบ 7 รูด 7 ชอบ 9 รูด 9 นะคะแอดยาให้ระวังอยู่ที่ 4 กับ 5 นะ ให้ระวัง 4 กับ 5 เด้อ เบิ้ลก็มี 77 99 55 66 นะคะ ทุกคนเนาะ แอดยาเน้นอยู่ที่ 72 79 91 และ 93 ที่เหลือไปรูดเอาเองนะคะ ที่เหลือไปรูดเอาเองนะแอดยาฟันอยู่ที่ 9 นะคะ ขอให้ 9 มานะ ระวังตัวเดิมไว้ด้วยก็ได้นะคะ ระวังตัวเดิมไว้ด้วยก็ได้นะแอดยากันอยู่ที่ 4 5 7 8 และก็ 96 นะคะ ทุกคน ขอให้มาเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้แตก3ตัวนะ ขอให้แตก3ตัวนะคะ ทุกคน 6 กับ 9 ระวังด้วยนะ ระวังมันกลับหัวนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ จุดปิน 6 มาอยู่นะ ชอบ 9 รูด 9 ก็แล้วกันนะคะ ชอบ 7 รูด 7 เนาะ เอาจดไว้แคปไว้นะคะ จดไว้แคปไว้นะ จดไว้แคปไว้เป็นแนวทางนะคะ จดไว้แคปไว้เป็นแนวทางนะไอยามาขึ้นไลน์ให้แล้วนะลาวพัฒนานะคะ ทุกคนนะ อยากให้เฮงให้ปังนะคะ อยากให้เฮงให้ปังนะทุกคน <laughs> วันที่แล้วเบิ้ลมาเนาะ98 77 กับ 98 77 98ปะนะโอ้ แคปไว้แล้วนะคะ แคปไว้แล้วเนาะ แคปไว้แล้วนะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ทางช่องจริยาพารวยนะคะ ฝากเป็นอ้อมกอดอ้อมใจของ FC มิตรรักของเอสทุกๆท่านด้วยนะคะ ทุกคน ใครรักใครชอบแอดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันและกันด้วยนะคะ ทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้นะคะยาขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีจ้า